โอ้ มื้อนี้ว่าตาสิพาเบิ่งหมกกล้วยครับ จักหวีได้ผมสินับให้เบิ่งเด้อ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ปาดโถ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามหวีไปเลยครับ บัดนี้เบิ่งหน่วยมันเด้อบัดนี้หวีหนึ่งมีจักหน่วย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบหกสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าหน่วยครับหวีหนึ่ง ปาดกว่ายัง กล้วยน้ำว้าพันธุ์อย่างนี้ครับเบิ่งขนาด เบิ่งขนาดลำต้นครับ ก็บ่สูงปานใดเด้อครับก็เบิ่งใบ ถ้าเอาหวีเบิ่งคร่าวๆนี่ สิตกอยู่ประมาณสิบสองหรือสิบสามหวีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มานี่นะครับ เพิ่นปลูกไว้ข้างข้างบ้านเพิ่นนะครับ นะครับสังเกตนะครับ โอ้มืดมืดมืดย้อนแสง อ๋อพานี่ อาร์ ซี ดี เนาะ หวีใหญ่แล้วครับแล้วก็ลายหวีความเครือใหญ่ลายหวีหวีหนึ่งก็ ตกประมาณสิบเก้าลูกถึงยี่สิบลูกนะครับเนาะ ก็นว่าพันหยังก็บ่รู้ครับเบิ่งลำต้นนี้อวบใหญ่ครับ ใบก็ใหญ่ครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อ่า เพื่อนสมาชิกนะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวผมต้องหาซื้อพันธุ์เพื่อนไปปลูกซะแล้วนี่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ให้ช่องเกษตรอีสาน Channel ด้วยครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ